สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณนะคะ ที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP LIVE ค่ะ วันนี้กลับมาพบเจอกันนะคะ กับเรื่องราวคดีอาชญากรรมดังๆทั่วทุกมุมโลกที่ฝนสรรหามาฝากให้ทุกท่านได้ติดตามรับฟังกันเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฝนนำเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งค่ะ ที่เธอคือฆาตกรโด่งดังระดับโลกเลยนะคะ เพราะว่าเหยื่อของเธอส่วนใหญ่นั้นเป็นทารก โดยมีคนตั้งฉายานามของเธอนะคะว่าเป็นผู้หญิงบ้าฆ่าเด็กค่ะ เรื่องราวของผู้หญิงบ้าฆ่าเด็กนั้นนะคะ ผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าดักมาร์คโอเวอร์บายค่ะ ชื่อนี้หลายคนอาจจะไม่รู้จักเธอมากนัก แต่ในทำเนียบประวัติศาสตร์ฆาตกรระดับโลกทั้งหลายนะคะ เธอจัดอยู่ในฆาตกรที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศเดนมาร์กค่ะ ในด้านความโหดเหี้ยมนั้นนะคะ เรียกได้ว่าเธอนั้นไม่ได้แพ้ฆาตกรคนอื่นเลยค่ะ เพราะเหยื่อของเธอกว่า 25 ราย ส่วนใหญ่เป็นทารก ซึ่งเธอฆ่าพวกเขาด้วยวิธีการที่โหดเหี้ยมเท่าที่คนจะคิดได้ โดยสาเหตุที่เธอนั้นลงมือฆาตกรรมเหล่าทารกนั้นไม่มีแรงจูงใจใดๆทั้งสิ้นค่ะ เธอทำลงไปเพราะเธออยากจะฆ่า แน่นอนค่ะว่าทารกถือเป็นเหยื่อชั้นดีของฆาตกรต่อเนื่อง เพราะว่าทารกนั้นไม่มีทางขัดขืนหรือไม่มีทางต่อสู้อะไรได้ พวกเขาเพียงแค่รอถูกฆาตกรเชือดเท่านั้น ดักมาร์กเป็นหญิงสาวที่มีบุคลิกห่ามแล้วก็ต่อต้านสังคมค่ะ แล้วก็มีความชั่วร้ายก่อคดีเลวร้ายนับไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นการโจรกรรม ต้มตุ๋นจากเด็กที่หนีออกจากบ้านเมื่ออายุ 12 ปี เธอกลายมาเป็นฆาตกรหฤโหดฆ่าเด็กทารกด้วยวิธีการที่โหดร้าย ไม่ว่าจะเป็นการบีบคอเด็กเหล่านั้น และจับโยนเข้าไปในกองไฟ หรือบางทีก็โยนลงน้ำให้เด็กนั้นจมน้ำตายต่อหน้าต่อตา และในจำนวนเด็กทารกเหล่านั้นนะคะ เธอฆ่าลูกของตนเองรวมอยู่ด้วย ซึ่งไม่แปลกใจค่ะที่พฤติกรรมเหล่านี้ของเธอทำให้เธอนั้นกลายมาเป็นฆาตกรที่เลวร้ายที่สุดในเดนมาร์ก ดักมาร์กโอเวอร์บายนั้นเกิดเมื่อวันที่ 23 เมษายน ปี 1887 ค่ะ เธอเกิดมาในครอบครัวที่อาศัยอยู่ในเดนมาร์ก ซึ่งเธอได้อ้างว่าถูกทารุณกรรมทางเพศตั้งแต่เด็ก แม้ว่าไม่มีการพิสูจน์เรื่องราวเรื่องเล่าของเธอนะคะว่าสิ่งที่เธอพูดนั้นเป็นจริงหรือไม่ แต่สิ่งที่รู้ก็คือเธอหนีออกจากบ้านตั้งแต่อายุ 12 ปี กล่าวกันว่าเด็กวัยนี้เป็นวัยที่เต็มไปด้วยความรุนแรงด้านอารมณ์ เส้นแบ่งกั้นระหว่างความดีกับความเลวนั้นเป็นเส้นบางๆ ซึ่งส่งผลต่อเด็กเมื่อเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ ดังนั้นค่ะ เมื่อเธอหนีออกจากบ้านตั้งแต่อายุ 12 ปี มันเลยไม่น่าแปลกใจอะไรเลยที่ทำให้ดักมาร์กนั้นกลายเป็นคนเลือดเย็นทำความผิดซ้ำซากการดำเนินชีวิตที่ผิดปกติและมีความเข้าใจผิดในเรื่องสัมพันธ์ทางเพศส่งผลให้เธอเป็นฆาตกรที่ฆ่าคนบริสุทธิ์ได้อย่างเลือดเย็นเพื่อชดเชยชีวิตที่เหลวแหลกของเธอตั้งแต่ในช่วงวัยเด็กนั่นเองหลังจากที่เธอหนีออกจากบ้านมาได้3ปีค่ะดักมาก็กลับไปหาครอบครัวของเธออีกครั้งเธออยากเป็นแม่คนและที่น่าขนลุกคือในช่วงปี 1909 จนถึง 1913 นับจากที่เธอมีลูกคนแรกเธออาศัยอยู่กินกับชาย4คนและเธอนั้นมีลูกให้พวกเขาทั้งหมดแต่เด็กทั้งสองคนของเธอนั้นเสียชีวิตจากเหตุลึกลับและลูกชายของเธออีกคนก็ถูกฆ่าตายอย่างลึกลับด้วยเช่นกันเริ่มจากลูกคนแรกค่ะตอนนั้นเธอได้ทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟที่ร้านอาหารและเธอก็ไปมีเพศสัมพันธ์กับพนักงานในร้านเดียวกันแล้วก็ได้ตั้งครรภ์ให้กำเนิดลูกคนแรกของเธออย่างไรก็ตามค่ะทารกเสียชีวิตในเวลาไม่นานขณะที่ดักมาร์กอาศัยอยู่กับแม่ของเธอนะคะแล้วเธอสูญเสียลูกคนแรกไปเนี่ยเธอก็อยากมีลูกอีกคนหนึ่งในปี 1913 ค่ะเธอแต่งงานกับผู้ชายอีกคนและก็เป็นแม่คนอีกครั้งแต่เวลานั้นสภาพครอบครัวของเธอยากจนมากๆทำให้การใช้ชีวิตของคนทั้งคู่ไปไม่รอดต่อมานะคะเธอก็ตั้งครรภ์กับนายจ้างของเธอเองและเด็กก็ลืมตาดูโลกอีกคนหนึ่งเวลานั้นเธอไม่ต้องการที่จะเป็นแม่ของเด็กในท้องและไม่นานเด็กคนนั้นก็ถูกฆ่าตายซึ่งการตายของเด็กคนนี้นะคะไม่มีการสอบสวนอะไรมากนักหลังจากที่เด็กตายนะคะดักมาก็ย้ายไปที่โคเปนเฮเกนซึ่งเป็นเมืองหลวงของเดนมาร์กที่นั่นเธอได้ทำงานอยู่ในร้านขนมแต่เธอก็ทำได้ไม่นานค่ะจากนั้นเธอก็ไปพบรักกับชายคนหนึ่งและอยู่กินกับเขาจนตั้งครรภ์ให้กำเนิดเด็กขึ้นมาอีกหนึ่งคนแต่ไม่นานเด็กคนนี้ก็เสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุจากเหตุการณ์ที่ผ่านมานี้นะคะเห็นได้ชัดว่าเธอนั้นเป็นผู้หญิงที่อันตรายเข้าขั้นแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะหลายฝ่ายก็เลือกที่จะไม่ใส่ใจหรือเอาเรื่องกับเธอค่ะและหลังจากนั้นชีวิตของเธอก็ไม่ค่อยสวยหรูมากนักต่อมาในช่วงปี 1913 จนถึง 1920 ช่วงระยะเวลา 7 ปีดังกล่าวค่ะเธอก็กลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่น่ากลัวที่สุดในประวัติศาสตร์เดนมาร์กเมื่อเธอก่อคดีฆ่าทารกรวมทั้งสิ้นจำนวน 25 คน ในตอนนั้นนะคะเธอทำงานเป็นผู้ดูแลเด็กนอกสมรสซึ่งการฆ่าของเธอนะคะก็เป็นการฆ่าด้วยวิธีการที่โหดเหี้ยมผิดมนุษย์ทันทีที่เด็กอยู่ในอุ้มมือเธอเมื่อไหร่เธอจะจัดการบีบคอเด็กจับกดน้ำหรือแม้กระทั่งโยนเขาเข้าไปในกองไฟที่เป็นเตาผิงจนเธอนั้นนะคะได้รับฉายาว่าเป็นผู้หญิงบ้าที่ฆ่าเด็กอย่างแท้จริงไม่รู้ว่าแรงบันดาลใจของเธอนั้นคืออะไรกันแน่ค่ะ บางก็ว่าเธอเริ่มมีความคิดมาจากการเห็นโฆษณาในหนังสือพิมพ์และเห็นรายได้ที่ดีนะคะได้เงินเป็นก้อนจากการที่เป็นคนเลี้ยงเด็กแต่สุดท้ายค่ะงานดังกล่าวก็น่าจะไม่ใช่วิถีของเธอค่ะเพราะแท้ที่จริงแล้วเธอน่าจะคลั่งความตายของเด็กมากกว่าซึ่งการระบายสัญชาตญาณดิบของเธอนะคะสามารถฆ่าพวกเขาหรือฆ่าเด็กเหล่านั้นเนี่ยอย่างเป็นขั้นเป็นตอนค่ะเธอจะหาประกาศของแม่ผู้ไม่มีปัญญาเลี้ยงลูกของตนเองนะคะหรือหาแม่คนใดคนหนึ่งนะคะที่ประกาศว่าต้องการแม่บุญธรรมมาเลี้ยงเด็กเมื่อเธอเห็นโฆษณาเธอก็จะติดต่อหาแม่เด็กคนนั้นจากนั้นเธอก็ไปพบแม่เด็กพูดจาน่าเชื่อถือเพื่อให้แม่เด็กนั้นไว้วางใจมอบลูกให้แก่เธอพร้อมเงินก้อนหนึ่งเมื่อมีโอกาสเมื่อไหร่ค่ะเธอก็จะลงมือฆ่าเด็กทารกด้วยการจับกดน้ำบีบคอหรือเผาทั้งเป็นในเตาผิงเมื่อเด็กเหล่านั้นตายนะคะเธอก็จะซ่อนศพไว้ในห้องใต้หลังคาซึ่งไม่แปลกแต่อย่างใดค่ะที่หลังจากที่ตำรวจนั้นบุกเข้าไปจับกุมตัวเธอจะพบซากทารกอยู่ในห้องใต้หลังคาบ้านเธออยู่เป็นจำนวนมากบางครั้งนะคะดักมาก็ฆ่าเด็กทารกระหว่างที่พาเด็กนั้นไปเดินเล่นค่ะเธอก็จะจับเด็กทารกนั้นโยนลงไปเรียกได้ว่าพ่อแม่ที่ปล่อยให้เด็กนั้นมาอยู่ในเนื้อมือของดักมาร์คพวกเขาเหล่านั้นไม่มีทางทราบเลยว่าลูกของพวกเขาเหล่านั้นมีชะตาชีวิตเป็นอย่างไรกันแน่สุดท้ายนะคะเรื่องราวความโหดเหี้ยมของดรักมาร์กนะคะก็มาถึงในปี 1920 ค่ะเมื่อหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าคาโลลี่ค่ะได้นำลูกชายคนเล็กของเธอเนี่ยมาฝากให้ดรักมาร์กเลี้ยงพอวันรุ่งขึ้นเธอก็ได้สอบถามกับเด็กนะคะแต่พอวันรุ่งขึ้นนะคะเธอก็ได้สอบถามความเป็นอยู่ของเด็กแต่ดักมาร์กทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้และก็ตอบไปว่าเด็กไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วเด็กหายไปแล้วประโยคนี้ค่ะทำให้คาโลลี่นั้นแปลกใจและสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกของเธอเธอเลยแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ให้นำกำลังไปตรวจค้นบ้านของดรักมาร์กนั่นเองซึ่งผลก็คือเมื่อตำรวจไปตรวจค้นแล้วก็พบซากศพอยู่จำนวนหนึ่งซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะซากศพที่อยู่ในเตาผิงก็คือลูกชายของคาโลลี่นั่นเองนอกเหนือไปจากนั้นนะคะก็ยังมีซากศพมนุษย์ทารกกองเป็นพะเนิงอย่างน่าสยดสยองค่ะดักมาร์กเองจึงถูกจับกุมโดยทันทีและถูกนำตัวขึ้นศาลการวินิจฉัยทางจิตนะคะก็พบว่าดักมาร์กนั้นเป็นผู้หญิงสาวที่อารมณ์แปรปรวนรวมไปถึงเป็นคนที่มีอารมณ์ไม่มั่นคงและสิ้นหวังในชีวิตอย่างรุนแรงทำให้ทนายของเธอนะคะออกมาแก้ต่างว่าเธอเป็นหญิงสาวที่ถูกครอบครัวทอดทิ้งจนกลายมาเป็นคนบ้าพ่อแม่ของเธอขาดความรับผิดชอบในการเลี้ยงดูรวมไปถึงทนายก็บอกว่าตัวดรักมาร์กเองก็เป็นเหยื่อของสังคมที่ผู้เป็นแม่นั้นขาดความรับผิดชอบยอมยกบุตรให้กับคนบ้า ทั้งที่ไม่รู้จักนิสัยใจคอของผู้หญิงคนนี้มาก่อน สุดท้ายแล้วนะคะดักมาร์ถูกตัดสินนะคะในข้อหาฆาตกรรมทารก9ศพ แต่เธอสารภาพว่ามีอีก16ศพ แต่ว่าทั้งหมดนั้นก็ไม่มีหลักฐานยืนยัน ซึ่งตอนแรกโทษของเธอคือประหารชีวิต ซึ่งถ้าหากโทษของเธอเป็นเช่นนั้นเนี่ยดักมาร์กจะกลายเป็นผู้หญิง1ใน3คนที่ถูกตัดสินประหารชีวิตในประเทศเดนมาร์กอยู่ในช่วงศตวรรษที่ 20 นั่นเอง แต่สุดท้ายแล้วค่ะ โทษของเธอนั้นศาลก็ลดโทษลงเหลือเพียงจำคุกเธอตลอดชีวิตนั่นเอง ดรักมาร์กนะคะเสียชีวิตในคุกเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมปี 1929 สิ่งที่เธอเหลือทิ้งไว้ก็คือมรดกให้สังคมได้ตระหนักถึงกฎหมายของการควบคุมดูแลเด็กทารกนอกสมรสและธุรกิจเลี้ยงดูเด็กให้มีความรับผิดชอบและเข้มงวดมากยิ่งขึ้นเพื่อป้องกันเหตุการณ์แบบนี้ที่จะเกิดขึ้นซ้ำสองในอนาคตนั่นเองนี่ก็คือเรื่องราวคดีดังๆนะคะที่นำมาฝากกันในวันนี้กับฆาตกรที่มีนามว่าผู้หญิงบ้าฆ่าเด็กหากคุณผู้ฟังฟังเรื่องราวคดีอาชญากรรมแบบนี้แล้วชื่นชอบนะคะอย่างไรก็ตามฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนรายการของเรานะคะเพื่อไม่ให้พลาดเวลาฝนอัปโหลด episode ใหม่ๆเข้าไปนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ใน episode หน้านะคะสวัสดีค่ะ